ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาวเสาวคนธ์ สุขขา ข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองป้าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 4 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2523 ภูมิลำเนา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนช้างเผือกวิทยาคม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองป้าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 เมื่อวันที่ 18 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2563 หน้าที่ที่รับผิดชอบด้านการสอน ปฏิบัติการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทย ศิลปะ การงานอาชีพ และต้านทุจริต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทยและศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ปฏิบัติการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน้าที่ที่รับผิดชอบพิเศษ 1. ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 2. ครูเวรประจำสัปดาห์ 3. เจ้าหน้าที่พัสดุ และปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียน การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย หมวดที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1.1 วินัย คุณธรรม จริยธรรมสำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัย และรักษากฎระเบียบ รวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบวินัยทางราชการ ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนตามหน้าที่ของข้าราชการครู ในฐานะเป็นพลเมืองที่ดี 1.2 มาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพครู โดยผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาไม่น้อยกว่า 1 ปี และพัฒนาตนเองด้วยการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง การอบรม และการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ 1.3 เจตคติที่ดีต่อวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเชื่อมั่น เห็นคุณค่า และไม่สร้างความเสื่อมเสีย รักและศรัทธาในวิชาชีพอย่างแท้จริง 1.4 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ในเรื่องวิชาที่สอน เทคนิคกระบวนการต่างๆ เพื่อศึกษาหาความรู้ หรือข่าวสารใหม่ๆ จากทุกช่องทางอย่างสม่ำเสมอ 1.5 การพัฒนาบุคลิกภาพ ข้าพเจ้าเรียนรู้และปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพ เพื่อให้เหมาะสมกับข้าราชการครู สุภาพ อ่อนน้อม ปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น ทั้งในการทำงาน และปรับตัวให้เข้ากับนักเรียน 1.6 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้านำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต โดยดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ และอดทน หมวดที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าวิเคราะห์ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกิจกรรมที่หลากหลาย รายงานผลการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ เพื่อแจ้งให้ผู้เรียนทราบ และรายงานผลแก่ผู้บังคับบัญชาให้ทราบ 2.2 การพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ให้เชื่อมโยงในเนื้อหา เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกาย และสุขภาพใจ 2.3 การพัฒนาทางวิชาการ ข้าพเจ้าพัฒนาสื่อ นวัตกรรมให้เหมาะสมกับผู้เรียน โดยใช้ความรู้ ประสบการณ์ มาผสมผสานกับความสามารถ เชื่อมโยงกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และเศรษฐกิจพอเพียง 2.4 การพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ร่วมกิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ และเต็มศักยภาพ 2.5 ความสัมพันธ์ชุมชน ข้าพเจ้าร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครองและชุมชน ให้ความร่วมมือช่วยเหลืองานต่างๆ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนและอื่นๆ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ผลการนำเสนอ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ